ดูไวเอ็งเที่ยวดูไวดูไวหมกเอาดูไวดูไวมขอบตามลาบไม่ว่ามีจิตใจมันแตกกันจังอยากทุกคนมีเทียอะไรกับกูไหมอันนี้ว่าแรกครับได้ยินไหมฮะได้ครับแต่เบาไปนิดนึงเบาเบเบานิดนึงได้ยินได้โอเคเข้าใจเข้าใจครับแต่เข้าใจเพื่อฟังฟังโทนเอยแต่ได้ยินชัดอยู่ใช่ไหมครับได้อยู่ครับกระตุกนิดเดียวกระตุกนิดเดียวอันนี้ว่าสองครับจัดมา ดีกันได้เมอยูมาฟังกัพวกคุณฟังกันนี้ชัดนะพวกคุดูไว้ตอนนี้กุพร้อมจะพัฒละดีกันได้เมยูมาแต่ฟกะให้ดูอย่างันสัวะเห็นมิอแสกันจังวิธอะไรกัด้าดันเยูฟังกักฟังกันนี้ชัดนะพวกคุดูไว้ตอนที่กุพร้อมที่จะงนดนะดีกันได้เยูมาแต่ฟก็เดี๋ยเอาสติไปยัดหน้าโยมมาทู่สุดขาดูไว้ท่ดีกันได้ เจออุ๊คูกูจีจีจีแกร่งดีแหม่นิวมาสองครับเรียกผมจับสองไม่ผมก็วสองผมก็วสองจับสองดมันไม่ว่าสไตล์สหนึ่งมันมันผมเคยเเคคยยได้เขาทำกันมาเยอะแล้ว่ะผมว่าสองโอเคดีสองเจ๋งดีแปลกดีครับอ่าาครนี่ลุงนี่นี่นี่คุณแบมบ้านรบกวนเสียเวลาแบบหนึ่งโทร์นี้เปิดเพลงใหม่ร้อยเขาฟังจัดมาใช่ เอาเป็นบอกเลยว่าลุงครับนี่เพลงใหม่อย่าตัดลงนะครับอแล้วังอย่าตัดลงนะขออย่าตัดลงนะอย่าตัดลงนะลุงลุงบอกด้วยนะลูกสาวบอกอีกทีนะครับว่าอย่าเพิ่งตัดลงนะระวังหน่อยขอบคุณครับลุงคูไม่มีใครกล้าตัดเลยช่องกูโดนตัดไปหมดเลยถ้าตัดไปคำว่าคนที่โกโปอยู่หรือใครดูโกโปอยู่ครับอย่าอย่าตัดไปลงนะครับขอรอทีเดียวรอทำเอ็มบีแป๊บเดียวเทเดียวเลย อาจจะจัดมาอันนี้เดียวเธอเนี่ขอนิดเดียวนิดเดียวนะเต็มเพลงได้เลยเต็มเพลงได้เลยให้ฟังลุงเพราะว่ามันมีสามบีในเพลงเดียวครับลุงต้องฟังเต็มเพลงคอแทบหโคตรมันอะโคตรยาวอะไอ้ซัดเด้ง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 บีคิงใช่บีคิงครับบีคิงครับไม่ไม่ไม่มันคือมันคือมันมันคือมันคือเสียงของเขาเขาเหมือนกับว่าเป็นเป็นเหมือนน้องๆของของพี่บีพี่บีคิงครับเขาชื่อนี่ครับเขาเขาชื่อเขาชื่อแมดแมดโบโซครับอ่าแล้วกับแมดโบโซ ใช่ครับใช่ใช่เขาสไตล์เดียวกันเอาเสียงมึงลงไปด้วยเฟียวนะไม่รู้เนี่ยผมจองโอสคกูทำให้ดูไว้แค่นั้นแหละเออจัดไทยไม่เวิร์กครับลุงไม่เวิร์กไม่เวิร์กไม่เวิร์กเอาเอาเอาสไตล์โอสคกูเลยครับกูแบนบ้าแบบแบบอันสองอ่ะชอบมากโมสองเนาะโมสองครับโมสองโมสองสไตล์นี้ได้ไหมครับผมอยากได้สไตล์เนี่ยสไตล์ไหนครับไอไอที่พี่ร้องอ่ะ อันสองอันสองอันสองให้พี่พี่จัดการไปเลยให้พี่จัดการไปเลยครับอันสองจัดเลยแบบว่าคุณแบบว่าจัดเลยครับจัดเลยเราเราไม่เคยมีแบบว่าเมโลดี้จ๋าเลยพี่อ่าใช่ใช่ไม่แล้วสไตล์สไตล์ไอสไตล์สองก็ก็ไม่มีนะก็ยังไม่มีใช่สไตล์สองก็ไม่มีเแล้วเนี่ยเราอันนี้คือให้เงินเขาไปแล้วใช่ปะไม่ป่ะไม่มีอยู่แล้วครับคนที่มาฟีดผมก็ไปเช็คมาแล้วผมก็ยังไม่เห็นเขาทำแก๊งไหนเลยแค่นั้นแหละไอ้ เออแต่เราเราไอต่อประมูลคุณแม่บ้านได้เงินแล้วใช่ปะยังครับยังยังเหรอเออเนี่ยผมกดให้ก่อนเลยผมคิด<ห>ว่า,วาได้แล้วสามล้านหกปะครับสามล้านห้าครับสามล้านห้าโอเคเราสักคู่ครับผมกดให้เลยแอมมไปเลยพี่ถ้าไม่ฝากมาได้วะ ให้สี่ล้านไปกลมไปเอมงบไปฮัลโหลครับพี่เฉินครับครับผมเอ่ออาคุณอยู่ไหมครับเจ้าค่าสกูมาให้นะครับคุณเหรอครับเอ่อเดี๋ยวเอามาที่ผมเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมรับเองเอ่อห้าสองหกครับเดี๋ยวผมบอกคุณเองอันนี้ที่โรชีปะครับครับใช่ใช่พี่ที่เลขกระเป๋าเอ่อผมเลขกระเป๋าห้าสองหกครับอันนี้ที่เหลือคือเจ็ดล้านปะใช่ครับพี่อ้อโอเคครับแลวกบไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วนะ ใช่ครับพี่เหลือแค่สกูโอเคครับผมเอ้าสกู๊ตไม่ได้หรอเดี๋ยวเจ่ายครบแล้วค่อยเอาครับโอเคเอาไม่บอกตอนแรกผมบอกให้คุณเอาให้เลยเอาไปใช้ก่อนเลยไม่ต้องมานั่งรอเสียเวลาเดี๋ยากให้มันครบก่อนนะครับได้ก็เดี๋ยวผมผมตามคุณให้ครับเดี๋ยวตามคุณให้โอเคครับพี่ขอบคุณครับไปกีนได้แบปว่าคุณเป็นบ้าเป๋าอะไรครับไปกีนได้แบปว่าน้อง ่าเจ้าปืนปะเจอปืนปะกระสุนครับผมมีเรื่องจะขอเพิ่มฮะขอบคุณว่าไปครับคุณไปบ้านเดินมาใกล้ผมก่อนเอาตังก่อนพี่จะเล่าตังก่อนพี่ทักผมเลยอะกระช่วยหนนานโจอเนียนตังก่อนพี่เนียนเลยนะผมมาบ้านนี่ครับจะะอันนี้อันนี้ปัดให้กลมๆมนะปัดให้กลมๆเป็นสี่ล้านเลยครับปัดให้กลมๆโอ้โหใช่นะครับพูดไปบ้านไหนครับเช๋อเลยตรงนี้ครับครับผมผมแบบ ไม่รู้จะขอเยอะไปไหมครับผมอยากแบบไับสกูสัก,กสองชุดนะครับอยากได้สก,กูสองชุดอืมเป็นงี้แล้วกันได้ไหมถ้าเกิดว่าสก,กูเนี่ยเดี๋ยวผมปล่อยให้ราคาถูกกว่าปกติที่ถูกกว่าที่ผมขายอีกโอเคไหมถือว่าช่วยกันค,ค,คือผมอยากหนึ่งร้อยก็ให้มันมันได้ราคาทุกของต้นทุนที่มันเอาไปงัดขึ้นมาแค่นั้นพอครับ<ช>ก็บปกติเอ่อก่อนราคาก่อนที่ผมจะอัพขึ้นตอนนี้มันผมอัพขึ้นเป็นล้านสี่ล้านสองล้านสามเดยประมาณต่อตัวนะครับ เออ่ราคาเก่ามันคือล้านหนึ่งเดี๋ยวผมดรอปราคาลงให้อีกเหลือเป็นตัวละตัวละห้าแสนได้ไหมไหวไหมผมให้ตัวละห้าแสนพอโอเคครับก็เราคุณแม่บ้าเอาสองชุดถูกไหมก็หกตัวก็หกตัวก็ห้าแสนก็ตกแล้วสามล้านถูกไหมสามล้านครับเดี๋ยวไปเอาสกูเลยก็ได้ถ้าเจ้าเลย ี๋ยวผมขอเอาตังค์ไปผ่านก่อนแล้วกันครับไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาคุณสป็นล่เจ้าอะไรเรียกติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวผมจะการให้อุ้ยขอโทษครับมามามาหาที่แดงเขียวเลยครับบอกคุยเฉียนไว้เดี๋ยวผมจะการให้ได้ครับครดีดีครับดีดีครับช่วยกันช่วยกันครับครับผมรอเฉีนเออไปแล้วไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมมาพร้อมกับเพลงเต็มใยญ่นะเฮ้ยครับพี่ฟังด้วยครับเฮ้ยพี่เฉียนพี่เออว่าไงจะถามนิดนึงว่าดักแชร์ได้เราจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนพวกนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเปลี่ยนพวกนี้ก็ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนไม่พอดีเห็นลุงกับพี่เบิร์ดมาพาเขาไปดวกนะป่ะวันนี้ไปป่ะไปด้วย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 เอ้ยที่ตกปลาดวกแม่งเลยเอาว่าไปพี่ไปเอาว่าเอาว่เอาตัวบอกสู้ดิทั้งแก๊งเลยทั้งแก๊งนี่เลยดวกเลยถอดสูตรเลยแล้วก็ป้นหรือเปล่าป้นดิเคลียร์ให้หมดก่อนแล้วค่อยป้นดีกว่าป่ะไม่งั้นตำรวจมาไวนะเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าสู้ได้พี่ว่าก็ไหวอยู่นะถ้าเราเราคนประมาณเนี้ยสู้ได้เนี้ย เออระเบิดแม่ชุบก็เร็วเลยเฮียเราต้องมีรถเก็บชุบป่ะพี่ต้องมีต้องมีคนเล่นรถบอยมันเอาไปชุบที่แต่ตัวแน่แต่มันไม่มีเชฟเลาเราสู้ได้นะเว้ยเราเยอะขนาดนี้สู้ได้นะเว้ยไม่มีเชฟด้วยพี่เอาที่ตกปลาเชฟมันไม่ยุ่งอยู่แล้วเอาเวลาดวกก็ลาบ่ะพาลุงพิบเวิดไปดูกันดีกว่างป่ะไปไปปรับตัวปรับตัวปรับตัวไปแป๊บนึงเราคุยกันก่อนเราต้องไปชิงกันนะเว้ยเฮ้ยไม่เราคุยกันก่อนนะเว้ยคำพูดเชยนี่หายไปบอยเฮียบางเถอะไก่เฮียเกียร์ แล้วก็ไม่ทิ้งกันแล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วยกูไม่ยู้รู้อยู่มีมึงมีกูมีมึงมีกที่อะไรไปนอนก่อนเถอก่อนใช่ปะอ่าฮะเปลี่ยนรถไหมเออเซิร์ฟไปเดินปะเอาดิจะพามันเลยพาดิพาดูฉอดน้องมาดิไอ้บินมึงฟังไว้มึงพาพี่ไปไว้ข้างหลังด้วยมีมึงมีกูใช่กูไม่เคยทิ้งใครเว้ยรอบที่แล้วอ่ะไเนี่ยฮาร์โลมพายไปลองดูหน่อยไหนเซิร์ฟรอบที่แล้วกูก็ไม่ได้ทิ้งเอาไปเอาของตู้หรือเปล่าเอ่าไปปรับตัวกับไหมตอนนี้หลักๆเลยปรับตัวก่ับปะ เอารถเอารถที่มันไม่ไม่ต้องเอารถตัวเองไปเลยนะเอารถเอารถเอารถปอมไปเลยนะเอารถปอมไปนะรถพวกเราชิงไวนี่แหละเอารถปอมไปเออ่ไม่ไรพี่เบิร์ดเดี๋ยวเดี๋ยวพวกคนในแก๊งผมน่าจะมีอยู่พวกพวกรถที่มันใช้ทำงานวิ่สู้ขอไปนอนก่อนนะครับพี่ไม่ไม่เป็าปัญหาตู้สวัสดีครับครับอันนี้อันนี้สองตัววดเันสองจะไปจะไปตู้ก่อนเปล่าพี่บ่าวไม่ไรเดี๋ยวปอมตัวไปเลยแล้วไปทีเดียวเลยแวะแวะตู้แล้วไปชุดเดียวเลยตอนนี้เป็นสองนะครับ เกคุณผมจะตีที่งัดก่อนเลยไงที่ผได้ได้คอยจะไปตีคาบานะอ๋อโอเคได้ครับเดี๋ยวแวะตู้เดี๋ยวผมเอาให้โอเคไหมโอเคโอเคโอเคครับผมลุงปอบตัวเลยครับลุงปอบตัวปอบตัวแวะปอบตัวไปเร็วปอบตัวปอบตัวลุงเซิขึ้นรถเร็วปอบตัวรถได้เลยเปิดเปิดได้เลยเหรอได้เนี่ยอะไรอ่ะแท็กแท็กเนี่ยเฮ้ยโทนี่แต่เดี๋ยวพี่ตามไปเลยปะแป๊บเดียวเซิร์ฟไปด้วยนะเอาเซิร์ฟไปด้วยแวะพี่เอาคันไปแป้นแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ตามไป i don't believe in destiny I just do what's best for me Don't listen to my enemies They're just full of jealousy the, this legacy You gon' see what's left of me see success in me you ain't seen the rest i of just want to be the best at what i know